วันนี้ลูกค้าสั่งสามเส้น เส้นหมี่เหลือง วุ้นเส้น เส้นเล็ก ลูกค้าสั่งพิเศษ 150 เลยนะ โอ้ มีไข่ด้วยเนี่ย เออ วันนี้มีสามเส้นสามรสเลยนะ ผักไม่ใส่เนาะ โอเค ตามใจลูกค้า เออ อันนี้คือกะเพราเนื้อสับไข่ดาว โอ้ เออ เนื้อสับไข่ดาว โอ้ น่าทานมากเลย เส้น โอ้ เส้นยังสวย วันนี้สามรส สาม เส้นบะหมี่ วุ้นเส้น เส้นเล็ก พิเศษเลยครับชุดนี้ นี่ โอ้ ลูกค้าก็ไม่ใส่ผักเลย ดูไม่เหมือนกันเลย